สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ พอจะจำเหตุการณ์คดีน้องสโนว์ได้หรือเปล่าคะ น้องสโนว์นะคะเป็นเด็กสาวอายุ สิบแปด ปีที่โดนผู้ใหญ่บ้านสีฐานนะคะ ขืนใจนะคะ แล้วก็ทำร้ายบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ หวังว่านะคะทุกๆท่านคงจะจำคดีนี้กันได้นะคะ คดีนี้นะคะก็เป็นคดีน้องสโนว์นะคะ เกิดขึ้นเมื่อปี ห้าแปด นะคะ หากพูดถึงคดีที่สร้างความสะเทือนใจในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ หนึ่งในนั้นก็หนีไม่พ้นเหตุข่มขืนและทำร้ายน้องสโนว์เด็กสาววัย สิบแปด นะคะ ที่ถูกนายกิตติเดชนะคะ ระแวงวัน หรือผู้ใหญ่บ้านสีฐานนะคะ ขืนใจและทำร้าย บาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ ถือเป็นงานที่ยากของตำรวจ เพราะชาวบ้านไม่กล้าออกมาให้การเป็นพยาน เนื่องจากเกรงกลัวอิทธิพลบางอย่าง ซึ่งต้องใช้เวลาพอนานสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะบุกจับผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวได้นะคะ ความเป็นธรรมที่ครอบครัวน้องสโนว์รอคอยก็มาถึงนะคะ เมื่อศาลจังหวัดกาฬสินธุ์พิพากษาให้ลงโทษ ประหารชีวิตและชดใช้เงินจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทให้กับครอบครัวน้องที่เสียชีวิตด้วยนะคะ นายกิตติเดชระแวงวันนะคะ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านสีฐานหมู่ สิบห้า ตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทั้งนี้นะคะ การพิพากษาเป็นเพียงคำพิพากษาจากศาลชั้นต้นเท่านั้นนะคะ คดีน้องสโนว์จะเข้าข่ายได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริงหรือไม่นั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ฎีกานะคะ ยืนประหารชีวิต อดีตผู้ใหญ่บ้านหวังข่มขืนฆ่าน้องสโนว์ ศาลฎีกายืนโทษประหารชีวิต อดีตผู้ใหญ่บ้านทำร้ายน้องสโนว์หวังข่มขืน ชี้มีพยานและหลักฐานมั่นคง ขณะที่แม่กอดรูปน้องไว้แน่น บอกลูกสาวได้รับความยุติธรรมแล้ว จากคดีสะเทือนขวัญกรณีน้องสโนว์สาววัยแค่ สิบแปด ปี ถูกคนร้าย ถีบรถจักรยานล้ม เพื่อหวังจะข่มขืนแต่น้องสู้สุดฤทธิ์จนบาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวบรวมหลักฐานเข้าจับกุมนายกิตติเดชระแวงวัน อดีตผู้ใหญ่บ้านสีฐาน จังหวัดกาฬสินธุ์ข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา ทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ความตาย โดยศาลชั้นต้นได้สั่งประหารชีวิตจำเลย และให้ชดใช้เงินให้แก่ครอบครัวโจทก์ แต่ทางจำเลยไม่ยอม ยังคงขอต่อสู้ตามกฎหมาย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา คดีข่มขืนกระทำชำเรา ทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ชีวิต คดีหมายเลขดำที่ ออ่าง สองหนึ่งหนึ่งสอง ทับ สองห้าห้าเก้า และคดีหมายเลขแดงที่ ออ่าง หนึ่งสามแปดหนึ่ง ทับ สองห้าหกศูนย์ ที่โจทก์พนักงานอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์และนางลำไย พลประสิทธิ์ โจทก์ร่วมที่หนึ่ง นายกิต พลประสิทธิ์ โจทก์ร่วมที่สอง ยื่นฟ้อง นายกิตติเดช ระแวงวัน อดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐาน ข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา ผู้อื่นโดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากที่น้องสโนว์ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากโรงเรียนตามปกติ โดยผู้สื่อข่าวนะคะ รายงานว่าครอบครัวของน้องสโนว์ตลอดจนเพื่อนบ้าน เดินทางมาฟังคำพิพากษาตั้งแต่เช้า โดยแม่ของน้องสโนว์ยังคงสวมชุดขาวไว้ทุกข์ และกอดรูปถ่ายของลูกสาวไว้แนบอกตลอดเวลา เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา โดยศาลใช้เวลาอ่านคำพิพากษากว่า สามสิบ นาที แต่ไม่มีญาติของจำเลยมาร่วมรับฟัง โดยสาระสำคัญที่จำเลยฎีกามีความขัดแย้งกันหลายอย่าง อีกทั้งศาลอุทธรณ์พิจารณาก่อนหน้านี้ ถึงแม้ฝ่ายโจทก์จะไม่มีประจักษ์พยาน แน่ชัดแต่ปรากฏพยานแวดล้อมหลายปากที่ให้การสอดคล้องกัน รวมถึงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะรอยแผลที่บริเวณนิ้วมือ ซึ่งเป็นรอยกัดของฟันมนุษย์ และลูกอัณฑะที่บวม เป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ ที่ได้รับคำยืนยันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน ก็มีหลักฐานยืนยันจากนิติวิทยาศาสตร์ว่ามีร่องรอยเฉี่ยวชนกัน ซึ่งศาลพิจารณาแล้วเป็นหลักฐานและพยานที่มั่นคง จึงตัดสินให้ลงโทษตามศาลอุทธรณ์ คือประหารชีวิต นายกิตติเดช ระเวงวรรณ จำเลย และให้ชดใช้ค่าสินไหม สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท อย่างไรก็ตามทันทีที่ครอบครัวพลประสิทธิ์ ฟังคำตัดสินแล้ว ได้เดินออกมาจากศาลด้วยอาการน้ำตาซึม พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณกระบวนการยุติธรรม และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ตลอดจนสื่อมวลชน แม่น้องสโนว์กล่าวว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ลูกสาวถูกทำร้ายเสียชีวิต จนมาถึงปัจจุบันกว่า ห้า ปี ทางครอบครัวได้บอกกับน้องสโนว์ว่าจะต้องได้รับความเป็นธรรมและครอบครัวจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด กระทั่งในวันนี้ลูกสาวก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ซึ่งต้องขอขอบคุณขบวนการยุติธรรมและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ตลอดจนสื่อมวลชนที่คอยให้กำลังใจตลอดมา ด้านพี่สาวน้องสโนว์กล่าวว่า วันนี้อยากบอกน้องสาวว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง และน้องก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว คนร้ายก็ถูกตัดสินดำเนินคดีแล้ว ต่อไปตนก็ต้องทำหน้าที่ลูก ดูแลพ่อแม่แทนน้องสาว สำหรับคดีนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนเกิดเหตุในช่วงเช้าน้องสโนว์ขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียนตามปกติ จนในช่วงเย็นเวลากลับบ้าน ถึงที่เกิดเหตุถูกคนร้ายสะกดรอย ขี่จักรยานยนต์ประกบและใช้เท้าถีบ โดยคนร้ายพยายามจะข่มขืน แต่น้องสโนว์ขัดขืน กัดและบีบลูกอัณฑะ จนสามารถหลีกหนีการข่มขืนได้ แต่เนื่องจากถูกทำร้ายสาหัสจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา จนเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จับกุมตัวนายกิตติเดช ระเวงวัน ผู้ใหญ่บ้านศรีฐาน พร้อมตั้งข้อหาฉกรรจ์ ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย โดยส่งสำนวนถึงอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งอัยการจังหวัดตั้งองค์คณะขึ้นมาพิจารณาคดีหนึ่งเดือน แล้วส่งฟ้องศาลจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และศาลได้รับเป็นคดีดำที่ สองหนึ่งหนึ่งสองทับสองห้าห้าเก้า และสืบพยานโจทก์รวม สี่สิบ ปาก พร้อมพยานหลักฐาน ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสืบพยานจำเลย สิบเอ็ด ปาก ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และนัดฟังคำตัดสินคดีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งนายกิตติเดชใช้สิทธิอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ตัดสินยืนประหารชีวิต นายกิตติเดชและให้ชดใช้ค่าสินไหมตามศาลชั้นต้น กระทั่งล่าสุดศาลฎีกา มีคำตัดสินยืนโทษประหารชีวิตจำเลยและให้ชดใช้ค่าสินไหมในวันนี้ ฎีกาประหารอดีตผู้ใหญ่บ้านฆ่าน้องสโนว์นะคะ ประหารชีวิตอดีตผู้ใหญ่บ้านฆ่าข่มขืนน้องสโนว์นักเรียนชั้นม หก ขณะขี่จักรยานยนต์กลับบ้านเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกายืนตามศาลอุทธรณ์พร้อมให้ชดใช้ค่าสินไหม อีก สองจุดสาม ล้านบาทนะคะ เมื่อเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษา ศาลฎีกาคดีข่มขืนกระทำชำเราทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ชีวิต คดีหมายเลข ดำที่ออ่าง สองหนึ่งหนึ่งสองทับสองห้าห้าเก้า และคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง หนึ่งสามแปดหนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ ที่โจทก์ พนักงานอัยการจังหวัดกาฬสินธุ์และนางลำไยพลประสิทธิ์ โจทก์ร่วมที่หนึ่ง นายกฤษพลประสิทธิ์โจทก์ร่วมที่สองยื่นฟ้องนายกฤติเดชระเวงวันอดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย กรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางสาวฤดีวรรณพลประสิทธิ์หรือน้องสโนว์อายุ สิบแปด ปีนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ถูกคนร้ายถีบจักรยานยนต์ล้มหวังจะข่มขืนแต่เหยื่อขัดขืนจึงถูกทำร้ายร่างกายจนตับแตกและมีเลือดไหลออกในช่องท้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุเกิดบริเวณถนนสายบ้านศรีฐาน บ้านโนนเมืองหมู่แปด ตำบลดงเล็ก อำเภอกมลาไสย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลากว่า หนึ่งร้อย วันจึงรวบรวมพยานหลักฐานและเข้าจับกุมนายกิตติเดชระเวงวันอดีตผู้ใหญ่บ้านศรีฐานหมู่สิบห้า ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อมาเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลชั้นต้นจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ตัดสินประหารชีวิตนายกิตติเดชระเวงวันจำเลยและให้ชดใช้ค่าสินไหม สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท แต่จำเลยใช้สิทธิอุทธรณ์สู้คดี กระทั่งวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์ตัดสินยืนโทษประหารชีวิตนายกฤทธิเดชและให้ชดใช้ค่าสินไหมตามศาลชั้นต้น ศาลใช้เวลาอ่านคำพิพากษาฎีกาผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ให้จำเลยฟังในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ใช้เวลากว่า สามสิบ นาที โดยสาระสำคัญที่จำเลยฎีกามีความขัดแย้งกันหลายอย่าง อีกทั้งศาลอุทธรณ์พิจารณาก่อนหน้านี้ ถึงแม้โจทก์จะไม่มีประจักษ์พยานแน่ชัด แต่ ปรากฏพยานแวดล้อมหลายปากที่ให้การสอดคล้องกัน รวมถึงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะรอยแผลที่บริเวณนิ้วมือ ซึ่งเป็นรอยฟันกัด ของมนุษย์ และ ลูกอัณฑะที่บวม เป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ ที่ได้รับคำยืนยันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน ก็มีหลักฐานยืนยันจากนิติวิทยาศาสตร์ว่ามีร่องรอยเฉี่ยวชนกัน ซึ่งศาลพิจารณาแล้วเป็นพยานและหลักฐานที่มั่นคง จึงตัดสินให้ลงโทษตามศาลอุทธรณ์ ประหารชีวิตนายกฤทธิเดช ระเวงวรรณ จำเลย และให้ชดใช้ค่าสินไหม สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ภายหลังคำพิพากษาศาลฎีกา นายกฤษและนางลำไย พลประสิทธิ์ พ่อแม่พร้อมนางสาว ภัทรานิษฐ์ พลประสิทธิ์ พี่สาวของน้องสโนว์ รวมทั้งญาติพี่น้องตลอดจนเพื่อนบ้านจำนวนหนึ่ง ได้เดินออกมาจากศาลต่างกล่าวขอบคุณขบวนการยุติธรรม และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายตลอดจนสื่อมวลชน นางลำไยกล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่เกิดเหตุ ลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต จนมาถึงปัจจุบันผ่านมา ห้า ปี ครอบครัวได้บอกกับน้องสโนว์ว่าลูกจะต้องได้รับความเป็นธรรม และครอบครัวจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด กระทั่งวันนี้ลูกสาวได้รับความเป็นธรรมแล้ว ส่วนนางสาวภัทรานิษฐ์ พลประสิทธิ์ พี่สาวของน้องสโนว์กล่าวว่า วันนี้อยากบอกน้องสาวว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง และน้องก็ได้รับความเป็นธรรมแล้ว คนร้ายถูกตัดสินดำเนินคดีแล้วต่อไปตนก็ทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่แทนน้องสาว ให้กำลังใจครอบครัวน้องสโนว์หลังศาลฎีกายืนประหารผู้ใหญ่บ้านคนฆ่านะคะ นายอำเภอกมลาไสยเตรียมชงเรื่องไล่ออกผู้ใหญ่บ้านศรีฐาน ผู้ต้องหาฆ่าน้องสโนว์ที่สู้คดีจนถึงฎีกาและศาลพิพากษายืนให้ประหารชีวิต ฝ่ายครอบครัวคนตายขอบคุณทุกฝ่ายที่ยื่นมือช่วยโดยเฉพาะทนายที่ว่าความให้ฟรีตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง กรณีศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตาม ศาลอุทธรณ์ให้ลงโทษ ประหารชีวิตนายกิตติเดชระเวงวัน อดีตผู้ใหญ่บ้านและให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น ในคดีข่มขืนกระทำชำเรา ผู้อื่น โดยขู่เข็ญด้วยประการใดๆ หลังเกิดเหตุนะคะ นายสำริดกิตติโชติ สุขสงฆ์ นายอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่ากรณีดังกล่าวนะคะ ทางอำเภอกำมะลาไสยได้มีคำสั่งหยุดการปฏิบัติหน้าที่ นายกิตติเดชระเวงวันนะคะ ผู้ใหญ่บ้านศรีฐานหลังจากถูกจับกุมตั้งแต่หลังวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วนะคะ ซึ่งผลการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ผ่านมาคณะกรรมการยังคงรอผลการตัดสินของศาลฎีกา จึงไม่สามารถสรุปเรื่องได้ เพราะยังไม่สิ้นสุดคดีความ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนนายสำริดกล่าวอีกว่าล่าสุดได้รับรายงานว่าศาลฎีกามีคำตัดสินลงโทษประหารชีวิต และให้ชดใช้ค่าสินไหมจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าในทางคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ดังนั้นทางอำเภอกำมะลาไสยจึงได้ประสานเพื่อขอคัดลอกคำพิพากษา เพื่อที่จะรายงานผลไปยังผู้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงคือผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อพิจารณาลงนามคำสั่งไล่ออกตำแหน่งโดยเร็วที่สุด โดยคำสั่งไล่ออกจะมีผลย้อนหลังไปจนถึงวันที่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งไม่ทำให้ทางราชการเสียหาย เนื่องจากช่วงระยะเวลาที่รอผลพิจารณาคดีทั้งสามศาล ได้มีคำสั่งแต่งตั้งกำนันดงลิงทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านและให้ทำหน้าที่อย่างดี ตลอดจนทางราชการก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้กับนายกิตติเดช ทั้งนี้หากคำสั่งมีผลได้ออก จะมีการประกาศเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านใหม่ตามระเบียบขั้นตอนต่อไป ด้านนางสาว ภัทธานิช พลประสิทธิ์ พี่สาวน้องสโนว์กล่าวว่า หลังเกิดเหตุความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวพลประสิทธิ์โดยน้องสโนว์เสียชีวิตดังกล่าว ซึ่งขณะนั้นเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังหาพยานหลักฐาน มัดตัวคนร้าย ทางครอบครัวได้มาขอพึ่งบุญญาบารมี เจ้าปู่ฟ้าระงึม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบลนะคะและเป็นสถานที่เลื่อมใสศรัทธาเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของชาวบ้านผู้เดือดร้อนมาชั่วอายุ ทั้งนี้นะคะเพื่อขอให้เจ้าหน้าที่พบเบาะแสคนร้ายและจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ นางสาวภัทรานิษฐ์นะคะกล่าวอีกว่าเมื่อคำพิพากษาของศาลฎีกาได้ตัดสินยืนตามคำตัดสินของศาลอุทธรณ์ดังกล่าว ตนและพ่อแม่ พร้อมญาติพี่น้องบอกกล่าวต่อวิญญาณของน้องสโนว์ด้วยว่า น้องได้รับความเป็นธรรมแล้วซึ่งทางครอบครัวก็ขออโหสิกรรมคนร้ายเพราะไม่อยากให้มีเวรมีกรรมต่อกันและกันอีก ต่อนนี้ไปนะคะ ครอบครัวของเราก็จะตั้งใจทำมาหากินอย่างเต็มที่ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายได้รับโทษตามที่ได้ก่อไว้ ทั้งนี้นอกจากครอบครัวจะขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดแล้วจะต้องขอขอบคุณนายณรงค์ฤทธิ์จำพาทอง ทนายความคดีน้องสโนว์ที่รับดำเนินการเรื่องให้ครอบครัวฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายตลอดเกือบห้าปีที่ผ่านมาส่วนเรื่องเงินทดแทน สินไหมตามคำสั่งศาลนั้นที่ผ่านมาครอบครัวไม่ได้ติดตามและหวังเงินในส่วนนี้เพียงแต่ขอความเป็นธรรมให้น้องสาวเท่านั้นพอและก็ขอให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต่อไป คดีนี้นะคะก็ได้จบลงนะคะด้วยคำพิพากษาให้ ประหารชีวิต นายกฤติเดชระแวงวันนะคะแล้วก็ให้ ชดใช้ค่าสินไหมนะคะเป็นเงินสองล้านสามนะคะ คดีนี้ก็น้องสโนว์ก็ได้รับความยุติธรรมนะคะก็ขอให้น้องสโนว์นะคะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ อี พี นี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่อง Sitcase channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ อี พี นี้ก็ขอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ